วันนี้พี่ก็จะมาทำกิจกรรม The Strongest four King เรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะมันขนาดไหน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับผมอันดับแรกเราก็สุ่มน้องๆใน Discord มานะครับผม สิบสี่ คนมา แล้วก็จะมาอธิบายว่าเราจะทำกิจกรรมยังไงกันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมพี่ก็จะให้น้องๆแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะครับผมอ่าเป็นไงแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะได้ตัวละครที่พี่เลือกให้นะครับผมอ่าหลังจากนั้นก็ให้แต่ละกลุ่มมาสู้กันนะครับผมจนเหลือเป็นกลุ่มสุดท้ายนะก็คือคนที่ชนะนั่นเองนะครับผมโดยกลุ่มไหนที่ชนะก็จะได้ห้าสิบ wallet จากพี่ไปนะครับผมต้องเหลือรอดนะถึงจะได้ห้าสิบ wallet จากพี่ไปนะถ้าตายแล้วแต่ว่ากลุ่มตัวเองชนะก็ไม่ได้นะครับผมต้องเหลือรอดเท่านั้นนะโอเคนะมีใครสงสัยอะไรไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ไปต่อเลยนะครับผมมา ตอนนี้ก็คือมันจะเหลือเศษนะครับผมสองคนนะต้องมีสองคนนะครับผมที่เสียสละนะครับผมอ่ามีสองคนนี้นะที่เสียสละไปแล้วก็สองคนนี้จะได้สิทธิ์ในการเลือกตัวละครก่อนนั่นเองนะครับผมโดยที่พี่จะไม่ได้สุ่มให้นะจะให้เขาเลือกตัวละครไปอ่ามาครับผมก็ให้น้องๆนับหนึ่งถึงสามนะครับผมหนึ่ง สอง สามนับเรียงกันมาเลยนะครับโดยเราจะแบ่งกลุ่มกันนะครับผมอ่านับมาเรื่อยๆครับผมไอ้นี่มึงนับหนึ่ง สอง สามคนเดียวเลยเหรอ <laughs> อะไรกันครับนี่งงไปหมดแล้วเอาโอเคครับผมหลังจากที่นับแล้วก็แบ่งกันเลยนะใครที่นับหนึ่งก็มาฝั่งนี้นับสองอยู่อีกฝั่งนะครับผมนับสามมาหาพี่อ่านับสามอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคอย่าหลงกันนะอย่าหลงกันหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกตัวละครให้นะครับผมคนที่อยู่สองคนก็เลือกโซนิกนะคนนี้เขาเลือกก่อนนะเพราะว่าเขามีสองคนนะครับผมมาคนที่นับหนึ่งพี่จะให้เป็นเอ่อไซตามะแล้วกันนะครับผมอ่าโอเคนับหนึ่งได้ไซตามะไปนะผมไซตามะน่าจะโหดนะพี่ว่ามาส่วนคนที่นับสองพี่จะให้เป็นกาโร่ละกันนะครับผมใครชอบกาโร่ก็เชียร์กาโร่นะครับผมพิมพ์กาโร่มามาคนที่สามพี่จะให้เป็นเมทัลแบทหรือว่ากระบองเหล็กของเรานั่นเองนะครับผมใครเชียร์ฝั่งไหนก็คอมเมนต์ฝั่งนั้นนะครับผมมาดูภาพสูงกันนะครับผมขออนุญาตปรับอะไรนิดนึงนะครับผมจังหวะนี้เอ่อล็อกเซิร์ฟไว้แล้วก็เปิด storm นะครับผมมาใส่กันเลยครับผมมาเริ่มกันเลยเฮ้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 ยสองคนนี่มันเอาจังวะเฮ้ยปาดาวกระจายนะปาดาวกระจายนะเหมือนจะได้เปรียบหน่อยๆนะเพราะว่า mobility สูงแล้วก็มี skill ปานั่นเองนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันลากมาอุ้ยอุ้ย มันลากกาโร่มาโอ้โห ฝั่งของสถาบันโซนิกเล่นตึงจัดนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เอาว่ะ ครึ่งหลอดนะเกินครึ่งหลอดไปแล้วนะเกือบแตกนั่นน่ะ เอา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 กระบองเหล็กกระบองเหล็กงัดกับอะไรครับผม
Nope.
เอาไม่โดนโอ้โหอะไรกันครับนี่งงไปหมดแล้ว ยังนะครับผมจังหวะนี้ กระบองเหล็กกระบองเหล็กโดนต่อยหนึ่งต่อยสองเอ้าโอ้โหมีคนแตก โอ้โหสถาบันโซนิกเอาจัดนะครับผมปาดไปกันก่อนหนึ่งครับผมจังหวะนี้ มาไปกันต่อครับผมเอาโอ้โหปาดาวกระจายโอ้โหมัวงานจัด ยังไงครับยังไงครับ เอาอีกหรือเปล่าอุ้ยมีคนเลื่อนโลครับผมโอ้โหใครเลื่อนโลโอ้โดนดีดสามไป เฮ้ยต่อหน้าต่อตาโอ้โหปาดาวกระจายโอ้โหแจมได้ทุกที่ เอ้าโหไม่โดนโอ้สถาบันสถาบันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมมีกระบองเหล็ก เอาต่อยมั่วจัดโอ้ไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่งต่อยสองเฮ้ยเฮ้ยโดนจับครับผมยังไงเอามีคนเลือดโล แตกไหมแตกหรือเปล่าอุ้ยยังไม่แตกครับผมจังหวะนี้ยังหลบออกมาได้ครับผมสถาบันคาโอ้โหสถาบันกาโลเอาแล้วสถาบันกาโลปิดไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลยเฮ้ยโอ้โหสถาบันไซตามะก็เอาจัดนะต่อยแตกไปเลยครับผมโอ้โหโดนสถาบันกาโลจับสองอุ้ย ไอตัวนี้เล่นเล่นตึงจัดน่ะไอตัวโซนิกกับสถาบันโซนิกเอามันล่างมากินอีกแล้วเฮ้ยมันยืนคู่กันเลยเนี่ยดูดีดูดีเอาแล้วฟันหนึ่งฟันสองฟันสาม ปาดครับผมเอ้าเดดต่ออีกโอ้โหโคตรตึงนะครับผมสถาบันโซนิกยังไงแตกเลย เรียบร้อยไหมเอายังไม่แตกนะยังไม่แตกเอาปาไม่โดน ได้นะฟันหนึ่งฟันสองฟันสาม เรียบร้อยไหมโอ้โห skill สองปิดหน้าไปเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหสถาบันโซนิกเอาจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาทีละสองนะเฮ้ยมันรวบแล้วว่ะรวบเพื่อนด้วยครับผมจังหวะนี้ยังไง ปาดหนึ่ง ปาดสองโอ้โห skill สองดักหน้าปาดาวกระจายดักอีกโอ้โหไม่เหลือโอ้โหเรียบร้อยไปเลยโดนลุมโอ้โห แตกครับผมมีซ้ำศพด้วยในจังหวะนี้สถาบันโซนิกเอาจัด มาเหลือกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้โหเอาแล้ว โอ้โหสถาบันกาโลเกียวโตยันนาโอ้โหจังหวะนี้ยังไง โอ้โหจับดึงสามเข้ามาครับผมตีลังกาถอยหลังออกมาสถาบันกระบองเหล็กยังไง มองหน้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงอ่ะเฮ้ยควักออกมาไหมโอ้ควักท่าเต้นออกมาจังหวะนี้โยกใส่กันเฉย อะไรครับเนี่ยเอ้าแต่ว่าโดนสถาบันกาโลจับหนึ่ง สถาบันเมทัลแบทมาช่วยเพื่อนแล้วโอ้โหยังไงครับสองลุมหนึ่งหรือเปล่าจังหวะเนี่ย เฮ้ยสถาบันกาโลกูไปแล้วเฮ้ยเหลือห้าคนเองเหรอสถาบันกาโลเหลือคนเดียวนะครับผมแต่สถาบันเมทัลแบทเหลือสองนะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยสถาบันของโซนิกนะสถาบันโซนิกสองคนอ่าโอเคหมดแล้วครับผม เหลือห้าคนเอ้าเอามีคนจับถังขยะเฮ้ยเฮ้ยอาวุธลับว่ะ เฮ้ย อาวุธลับคนฮะหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้ปาไปโอ้จังหวะนี้ไม่โดนใครเลยโอ้ยอะไรกันครับนี่งงไปหมดแล้วรวบสามมา โอ้โหสถาบันเมทัลแบทโดนแล้วฟันหนึ่งฟันสองเอ้าโดนสถาบันเมทัลแบทขัดนะผมจังหวะนี้ รวบหนีออกไปไกลๆยังไงเอาโดนทุบ กาโร่สถาบันกาโร่โดนจับสามจับสี่ เอาโดนฟันหน้าอีกโอ้โหยังไงครับเนี่ยเอ็มหนึ่งสองสามสถาบันโซนิกเข้ามาปาดหนึ่งสถาบันกาโร่จับ skill หนึ่งเกียวโตโอ้โหเกียวโตไม่โดนนะผมจังหวะนี้เสียดายไปเอาเอาเอาไปแล้วครับผม สถาบันกาโร่เหลือคนเดียวต้องระวังให้ดีๆนะผมไม่งั้นโดนลุมนะเลือดเหลือโลโลเอา ปาดสามมาไม่โดน อัปเปอร์คัตไหมปาดหนึ่งโอ้โหเลือด low ครับผมจังหวะนี้ เลือดส้มแล้วนะเลือดส้มแล้วนะเฮ้ยแดดอ้อมหลังไม่โดนต่อยหนึ่งต่อยสองแดดขัดได้ครับผมจังหวะนี้ สถาบันโซนิกเหลืออีกหนึ่งตัวนะเฮ้ยเหมือนสถาบันเมทัลแบทจะแตกไปแล้วนะ ตอนนี้สถาบันที่ได้เปรียบที่สุดก็น่าจะเป็นโซนิกนะครับผมหุยเอาวะ สถาบันโซนิกรวบสามไม่โดนเขาบล็อกครับผม เดี๋ยวมันขัดก่อนไหมปาดหนึ่ง skill สองตอกส้นยัดหน้าไม่โดนเอาโดนจับหนึ่งครับผมจังหวะนี้เกียวโตยัดหน้าไหมโอ้โหไม่โดนเหยียบสามขึ้นมาเขาแหลกดอ งัดขึ้น ยังไง สถาบันกาโร่เหมือนจะเสียเปรียบเรื่องเลือดนะครับผมมาแล้วเอาสถาบันโซนิก เอ้าโอ้สถาบันเมทัลแบทแตกไปแล้วครับผมจังหวะนี้เหลือสองคนแล้วสถาบันโซนิกปาดหนึ่ง ตอกส้นสองโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับผม ซ้ำศพไปอีกหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้โห ต้านทานไม่ไหวนะครับผมโอ้โหพลังธาตุของเจ้านั่นคือก๋วยเตี๋ยว เรียบร้อยครับผมสถาบันที่ชนะไปก็คือโซนิกนั่นเองนะครับขอแอนิเมชันหนึ่งท่าครับผมอ่า emote หนึ่งท่า เฮ้ยขี่เครื่องบินด้วยตึงจัด โอเคครับผมก็สรุปแล้วนะครับผมกิจกรรม The Strongest โฟร์ King ของเราผู้ชนะของกิจกรรมนี้ก็ได้แก่สถาบันโซนิกนั่นเองนะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า